กามินไลฟ์สดร่ำไห้ เจ็บมาก หลังแน็กชาลีแฉลากไส้ยกสอง ขยี้เละทั้งเรื่องงาน เงิน ชั่วโมงละสี่แสนถึงหนึ่งล้านบาท อย่าตอแหลกัน ถามเสียงสั่น ฉันทำอะไรผิด ต่อแววไม่จบ แน็กชาลีตอบฉุนชาวเน็ต งานนี้เตรียมสะดุ้ง ถือว่าเป็นเรื่องร้อน ในไทม์ไลน์มากนะคะ เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ย แน็กชาลีกับกามิน จากซีรีส์รักหวานพล็อตโรแมนติกคอมเมดี้ จุดเริ่มต้นจริงๆ เอาจริงๆ คือ กามินอาชีพของเขาคือไลฟ์สด ไลฟ์สดของเขาเนี่ยมีคนดูอยู่ประมาณ สักหลักร้อย หรือไม่ถึงร้อยนะคะ เขาเพิ่งเริ่มต้นน่ะ ก็หลักสิบ ถ้าเอาจริงๆ ปรากฏว่าแน็กเนี่ย ก็ไปเลื่อนเจอผู้หญิงคนนี้ว่าเอ๊ะ ทำไมไลฟ์สดเก่งจังเลย ไม่หลับไม่นอน ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืน แน็กก็เลยขนทัพเนี่ย ที่กองทัพของเขาเนี่ยไปดูกามิน จนมาเกิดกระแสเฮ้ย ทั้งๆที่อยู่คนละประเทศนะ ไทยคนเกาหลีคน แต่ทำไมมันดูน่ารัก มันดูน่ารัก จนในที่สุดกามินก็มาเมืองไทย ก็เลยกลายเป็นมีการไลฟ์ขึ้นมา จะเล่าให้ฟังว่า มหากาพย์ตัดโคนใส่กัน เมื่อจู่ๆก็มีข่าวเศร้าหักเหล่าแฟนคลับ เพราะว่าคู่หวานที่ก่อนหน้านี้นะคะ ออกอีเวนต์ฉ่ำ รับทรัพย์เนี่ย เอาตรงๆ ชั่วโมงหนึ่งสี่แสนถึงล้านหนึ่ง ถึงขั้นประกาศรับทรัพย์หลักล้าน ต้องเดินทางมาถึงทางตัน ประกาศแยกย้ายกัน พร้อมกับที่ฝ่ายหญิงเก็บกระเป๋าบินกลับเกาหลีซ้ำยังเกิดข่าวลือสารพัดว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนเรื่องเยอะ ต้องการล่ามคนดูแลถือกระเป๋าบ้างละรักสบาย ใช้เงินมากทั้งค่าโรงแรม ตั๋ว business first class มาไทยก็ต้องกอบโกยเงินแล้วก็กลับชิ่งไป บางคนก็มีข่าวเมาส์กันอีกว่า กามินน่ะ มีแฟนอยู่แล้ว ตั้งท้อง ไปจนถึงสาเหตุที่ไปทำบ้านแน็กไฟไหม้อีก เพื่อที่จะขโมยของ รอบแรกนะคะแน็กก็ได้ออกมาไลฟ์ใน TikTok นะคะ พูดถึงประเด็นหลักลาวว่า ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยแยกย้ายกันจริงๆ ก็ให้เขาได้ตาม หลายๆอย่างและกับหลายๆสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยก็ให้กันไป ต่อมานะคะกามินก็ได้ออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าและข้อกล่าวหาต่างๆ โดยมีล่ามเป็นคนแปลให้ ซึ่งเธอก็ปฏิเสธข่าวลือทั้งหมดว่าเธอเองเนี่ยไม่ได้มีแฟนคนอื่นนอกจากแน็กคนเดียว แล้วเธอเองก็ไม่ได้ตั้งครรภ์ด้วย และการที่เธอเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน แต่เป็นเพราะความรักที่มีต่อแน็กเท่านั้น แล้วเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนที่ทำให้ไฟไหม้บ้านแน็กนะ แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะหอบเงินหนีด้วย เอาง่ายๆ ไม่ต้องไปให้ใครเมาส์นางหรอก ล่าสุดเมื่อคืนนี้กลางดึก แน็กชอบไลฟ์ดึกอยู่แล้วออกมาพูดเองเลย แน็กได้ไลฟ์สดผ่าน TikTok เคลียร์ประเด็นต่างๆตั้งแต่เที่ยงคืนยันเช้า ปฏิเสธเรื่องที่ดูแลกามินไม่ดีนะคะ ไปพากามินเนี่ยไปลำบาก เพราะเขาเองเนี่ยเป็นคนพาเธอมาทำงานที่ไทย ทำให้ชีวิตกามินเนี่ยดีขึ้นมาเยอะ จากที่เคยต้องกินแต่ซีเรียล ก็ได้ทำงานได้เงินชั่วโมงละหลักแสนหลักล้าน มีบ้าน มีโรงแรมให้อยู่ด้วย มีรถคอยรับส่งตลอดเวลา ไม่เคยกักขัง ที่มีข่าวว่าได้กักขัง ไม่เคยกักขังหรือห้ามออกไปเที่ยวเลย เคยจองเรือยอชต์ แต่ต้องยกเลิกเพราะกามินบอกว่าเมาเรือนางเมาเรือ เรื่องขโมยของกามินไม่เคยทำ และจริงๆแน็กเอง แน็กก็บอกแน็กไม่เคยพูด กามินบอกรักแน็กทุกครั้งที่ไลฟ์บอกว่ารักทุกวัน แต่พอสื่อถามเรื่องสถานะก็ยังบอกไม่ได้เป็นอะไรกัน จริงๆเลิกกันมาสักพักแล้ว แล้วก็จะกลับเกาหลีหลายรอบแล้ว แต่แน็กเนี่ยบอกว่าค่าปรับต้องหารครึ่ง เพราะมันมีสัญญาในการทำ ติ๊กต็อก และยิ่งตอนนี้เป็นข่าวดังแค่ไหน กรมสรรพากรก็ตาม เขานับไลฟ์ของเขาได้นะ แล้วใครจ่าย ใครจะต้องเป็นคนจ่าย แน็กก็ต้องจ่าย แน็กถึงบอกว่าหมดเนื้อหมดตัว ปรากฏเมื่อคืนแน็กก็มาไลฟ์ ปรากฏว่าเขาก็ถามว่าจริงๆแล้วเลิกกันเนี่ย เลิกกันสักพักแล้ว แล้วก็จะกลับเกาหลีเนี่ยหลายรอบแล้ว แต่ผมน่ะบอกว่า ค่าปรับ ถ้าผิดสัญญานะ มันจะมีค่าปรับ โดยพยายามยื้อให้รับงานให้หมดสัญญาก่อน ผมไม่อยากเสียค่าปรับ แต่แน็กก็ไม่อยากโกหก ในจบความสัมพันธ์ ในที่สุดก็เสียค่าปรับ ตอนที่คุณมาทำงานกับผม สิ่งที่คุณขอคือ ขอคนที่ดูแลคุณได้ พูดภาษาเกาหลีได้ แล้วก็สามารถอยู่กับคุณได้ตลอด คอยมาถือของให้คุณ เหมือนนักแสดงเกาหลี ประเด็นเรื่องค่าคอมมิชชั่นที่กามินบอกว่า กรกฎาคม ฉันได้รับโบนัสจากค่าคอมห้าแสน แต่ฉันเป็นคนที่เลือกจะไม่รับ แน็กเลยบอกจริงๆค่าคอมมิชชั่นน่ะจะไม่ได้ แล้วก็ไม่พอก่อนที่จะไลฟ์ด้วย มีการมาถามว่าค่าสติกเกอร์ เขาจะได้ด้วยไหม ที่เวลาเราส่งสติกเกอร์ ส่ง universe ส่งอะไรพวกนี้ แน็กก็แบ่งให้ เขาบอกเขายอมให้นะ เพราะว่าเห็นเป็นคนรักกัน เรื่องที่ตนไม่ยอมไปตามง้อที่เกาหลี เพราะว่ากามินเป็นคนห้ามไม่ให้ไป และตนจะไปได้ยังไง ไปแล้วเขาไม่ต้อนรับ ปรากฏว่า อย่าลืมว่าแน็กมีคนรับงานให้ มีคนหางาน มีคนดูแลเรื่องภาษีให้ ก็คือบริษัทหักไปค่าจ้าง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะถือเป็นค่าอาหาร ค่าล่าม ค่าแต่งหน้า ที่เป็นเรื่องปกติ ก็เป็นเรทปกตินะ ปกติบริษัทจะหักนักแสดงทุกคนอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ ซึ่งตนก็หักในจำนวนที่น้อยมากคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอยากให้ทุกอย่างจบหลังจากไลฟ์นี้ จะได้ไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะเดี๋ยวเรื่องเหล่านี้มันก็จะผ่านไป ล่าสุดนะคะกามินได้ไลฟ์อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้ ซึ่งเธอได้บอกว่าเลิกกับแน็กแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วฉันก็ภูมิใจในตัวเอง ที่มายืนอยู่บนจุดนี้ได้ เพราะว่าตัวฉันเองที่ซื่อสัตย์จริงใจและความสามารถของฉันเอง ฉันพอใจในรายได้จากการเป็น Player Q ของฉันอยู่แล้วค่ะ Player Q ก็คือฟีเจอร์ไลฟ์สดบน TikTok นะคะ ที่มีผู้คนใน TikTok เนี่ยสามารถแข่งขันกัน ตอบโต้กัน แล้วก็ได้รางวัลเป็นพวกสติกเกอร์ แล้วกามินก็ยังบอกอีกนะคะว่ามาเมืองไทยเนี่ยเพื่อต้องการเรียนรู้แล้วก็รู้จักกับชาลี ตอนนี้เนี่ยเดินออกมาก็รู้สึกโล่งฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันดังและฉันมีชื่อเสียงด้วยตัวฉันเอง ฉันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีความสุข มีรายได้ดีอยู่ที่เกาหลี และที่ไปที่ประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้อยากไป แต่ไปเพราะชาลีชวนถึงได้ไป ถ้าใครดูแล้วไม่ชอบก็ให้ unfollow ไปได้เลย เพราะฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ในไลฟ์นะคะกามินก็ได้ปล่อยโฮออกมาพร้อมกับบอกว่าฉันทำอะไรผิดเหรอ มาเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของกามินนะคะ ปรากฏว่าเจ้าตัวเนี่ยได้ลบภาพคู่กับแน็กชาลีออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้เขายังบอกถึงประเด็น ประเด็นเสริมถึงภาษี ตอนไลฟ์น่ะแน็กได้บอกว่าจุดหนึ่งที่ทำให้ขัดแย้งกัน คือกามินน่ะ ไม่เข้าใจระบบภาษีของไทย อย่าลืมว่าเขาเป็นคนต่างประเทศ เหมือนกับคนต่างประเทศมาหากินในประเทศไทยเขาก็ไม่รู้เรื่องภาษีหรอก แน็กก็บอกว่ากามินน่ะทำไมทำงานที่ไทยต้องเสียภาษี ทำงานประเทศไหนก็เสียภาษีค่ะ แล้วทำไมกามินต้องเสียมากกว่าคนอื่นเขาสองเท่า เพราะว่าเขาเป็นต่างชาติไง เขามีกฎหมายเรื่องภาษีอยู่นะ และที่นี่กลับไปแล้วใครจ่าย ภาษีน่ะ เอาตามปกติที่เรารู้กันคือ ยิ่งรายได้สูง ก็จะมีฐานภาษีสูง ปกติของคนทั่วไป ถ้ารายได้ไม่ถึงแสนห้าก็ไม่ต้องจ่ายภาษีถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกินแสนห้าก็จะเจอ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พอรายได้สูงมากเกินกว่า ห้า ล้าน ก็จะต้องเจอเท่าไหร่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในรายได้ของแน็กกับกามินเนี่ย จากการออกอีเวนต์ร่วมกัน เกิน ห้า ล้านอยู่แล้ว ดังนั้นจึงต้องเสียภาษีสูงค่ะ คำถามคือเกาหลีเนี่ยเสียภาษีแบบไหน ก็ต้องบอกว่าเกาหลีเขาใช้อัตราภาษีแบบก้าวหน้า เช่นเดียวกับแบบของไทย แล้วที่สำคัญสูงกว่าไทยด้วยซ้ำไป คือของเราเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่เกาหลีของเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าเราอีก ยกตัวอย่างนะคะ ของบ้านเรารายได้เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านวอน ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเนี่ย แต่ว่าไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านวอนเนี่ย ก็จะเจออัตราภาษี เก้าสิบห้า ใน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าตามข้อมูลในสื่อไทยเนี่ย ถ้ากามินมีรายได้ส่วนบุคคลเกิน หนึ่งพัน ล้านวอน หรือ ยี่สิบหก ล้านบาท ถ้าอยู่ที่เกาหลีเนี่ย สูงสุดต้องจ่ายเรทภาษีส่วนบุคคลที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ารับเงินในนามบริษัท อัตราภาษีก็จะอีกเรทหนึ่ง ภาษีเนี่ยจะสูงกว่าหักลดหย่อนได้มากกว่า คำถามต่อมา ถ้าคนเกาหลีไปหากินที่ต่างประเทศ ก็ต้องเสียภาษีที่ต่างประเทศ และต้องกลับไปเสียที่ประเทศเกาหลีอีกไหม ต้องดูว่าไปทำมาหากินประเทศไหน ซึ่งหากมีข้อตกลงระหว่างประเทศ เรื่องการเก็บภาษีซ้อนหรือไม่ ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่า สรุปภาษีไทยกับเกาหลีนี่ก็คือกามินเนี่ยเขาต้องเอารายได้ส่วนที่ได้มาจากไทยทั้งหมดไปรวมเป็นเงินนำไปยื่นภาษีที่เกาหลีด้วย แต่สามารถเอาส่วนที่ชำระในไทยไปหักยอด ไปหักยอดตอนยื่นภาษีที่เกาหลีได้ ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าตอนที่กามินอยู่ที่เกาหลีได้ เวลาไลฟ์คนดูไม่เยอะภาษีจึงไม่เยอะ แต่เมื่อมาเจอรายได้ ต้องใช้คำว่าหลักสิบล้าน ก็เลยไปเจอภาษีที่ค่อนข้างสูง ก็เลยตกใจไง ตอนนี้กลับไปแล้วใครจ่าย ก็ต้องตามได้แหละ แน็กถึงพูดไงว่าหมดตัวหมดตัว